ความตายน่ะมันหนีไม่ได้นะนายนิกกี้
หนีได้ครับ
หนีได้เหรอจริงเหรอ
จริงสิครับ แล้วไม่ใช่หมอผีด้วยนะเป็นเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ด้วย
วิทยาศาสตร์เหรอ
วิทยาศาสตร์ล้วนๆครับครูแล้วก็เรื่องนี้คนคิดค้นน่ะคือใครรู้ไหม
ใคร
ผมเอง
นายเนี่ยนะ
ใช่ครับครูผมรู้แล้วว่าผมจะช่วยครูเพ็ญศรียังไง
ช่วยได้แน่นะ
รอแป๊บนะครับครูครูจะได้อยู่กับผมนานๆ
ครับ กดสับตะไคร้และกดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ไหนที่นี่ห้ามมาสายนะ เฮ้ย
เปิดผิดครับครู
นายนิกกี้เฮ้ยตกอกตกใจหมด
ครูครับเมื่อกี้ผมเดินผ่านมามองแวบเดียวก็รู้แล้วว่าครูเศร้าอ่ะ
หน้าครูออกขนาดนั้นเลยเหรอ
ครูดูเศร้ามากเลยครับครูเพ็ญศรีแล้วก็ครูก็มานั่งคนเดียวด้วยอ่ะเฮ้ยครูไปไหนครับ
ครูมีเรื่องกลุ้มใจสินะนิกกี้
กุ้มใจ
เรื่องสุขภาพอ่ะปีนี้บอกเลยว่าเจ็บออดๆแอดๆบ่อยมากเลยอ่ะสงสัยครูจะอายุมากขึ้นโรคภัยไข้เจ็บมันก็ชวนกันมาหาหมอทุกอาทิตย์เลยอ่ะ
โหครูครับ
แล้วค่าใช้จ่ายก็ประดังเข้ามาเยอะมากค่ายาแต่ละอย่างก็แพงมากเลยอ่ะ แต่ไม่เป็นไรหรอกมันไม่เท่ากับความกลัวของครู ครูกลัวตายอ่ะ
โหครูเพ็ญศรีครับครูอย่าคิดอย่างนั้นสิครับผมว่าทุกปัญหามันก็ต้องมีทางแก้นะครับครูเพ็ญศรี
ใช่นายนิกกี้แต่ว่าความตายน่ะมันหนีไม่ได้นะนายนิกกี้
หนีได้ครับ
หนีได้เหรอจริงเหรอ
จริงสิครับ แล้วไม่ใช่หมอผีด้วยนะเป็นเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ด้วย
วิทยาศาสตร์เหรอ
วิทยาศาสตร์ล้วนๆครับครูแล้วก็เรื่องนี้คนคิดค้นน่ะคือใครรู้ไหม
ใคร
ผมเอง
นายเนี่ยนะ
ใช่ครับครูผมรู้แล้วว่าผมจะช่วยครูเพ็ญศรียังไง
ช่วยได้แน่นะ
รอแป๊บนะครับครูครูจะได้อยู่กับผมนานๆเดี๋ยวมาครับ
ครับอ๋อ ครับ
แท้แดน
เธอเอาตะกร้าผ้ามาทำอะไรอ่ะ
มาแล้วครับครู
คืออะไรนะนิกกี้
วิธีช่วยยืดอายุครูเพ็ญศรีไงครับ
ยืดอายุด้วยอะไรอ่ะวิทยาศาสตร์ของเธอคืออะไรอ่ะ
อยากรู้ใช่ไหมล่ะ
อ่ะ
แล้วครูเพ็ญศรีจะอายุเยอะขึ้นนี่
นายนิกกี้นายนิกกี้เธอเอางูมาทำอะไรอ่ะ
เอ้าก็มาช่วยครูเพ็ญศรีไงครับครู
ช่วยอะไรอ่ะ
เอ้าครูเพ็ญศรีไม่เคยได้ยินเหรอครับเขาบอกว่าถ้าเกิดงูเห่าอะฉกเราเนี่ยเราจะอยู่ได้กี่นาที
5 ถึง 15 นาที
5 ถึง 15 นาที แล้วครูคิดดูนะว่าถ้าเกิดครูโดนงูเห่า3ตัวเนี่ยฉกครูครูจะอยู่ได้กี่นาที
45 ถึง 50 นาที
แล้วถ้าเกิดครูโดนงูเห่า300ตัวล่ะครูจะอยู่เพิ่มได้อีกกี่นาที
เฮ้ย บ้าหรือเปล่าเนี่ยฮะนายนิกกี้มันมีที่ไหนล่ะครูตายตั้งแต่ตัวแรกแล้วมั้ง
ไม่ได้ ผมคิดค้นมาแล้ว
นายนิก โอ้ยนายนิกกี้ครู
ยังไงก็ตาม
กลัวนายนิกกี้ไอ้นายนิกกี้
ผมจะไม่ให้ครูเพ็ญศรีทิ้งผมไป
นายนิกกี้ครูกลัวนายนิกกี้ครูกลัวงูนายนิกกี้ครูกลัวนายนิกกี้ครูกลัวงู
นักเรียนทุกคนต้องแต่งตัวเรียบร้อย และเป็นนักเรียนไม่ควรมาสาย
เหนื่อยเหน็ดยิ่งกว่าหาเห็ด เป็นครูต้องสอนเด็กๆดูแล จบครบเบ็ดเสร็จย่า